ลิเวอร์พูลล็อกเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งในตลาดนักเตะมกราคมนี้แล้วหลังฟอร์มนัดล่าสุดเข้าตามาก เดลี่เอ็กเพรสสื่อเมืองผู้ดี รายงานว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจยกให้แอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายทีมชาติสหรัฐอเมริกาของฟูลแลมทีมร่วมลีกเป็นเป้าหมายเสริมทัพอันดับหนึ่งในเวลานี้แล้วหลังทำผลงานนัดล่าสุดได้อย่างน่าประทับใจ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลต้องการแบ็กซ้ายมาเสริมทัพโดยด่วนในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้หลังจากแอนดรูโรเบิร์ตสันที่เข้ารับการผ่าตัดไหล่อย่างไม่มีกำหนดว่าจะกลับมาลงสนามได้ตอนไหนขณะที่คอดมิกาดก็เจ็บเพิ่มอีกราย จากอาการกระดูกไหปลาร้าหักคาดว่าจะต้องพักหลายเดือนทำให้ตอนนี้เหลือแค่โจโกเมสในทีมชุดใหญ่ที่ต้องโยกมารับบทแบ็กซ้ายจำเป็น ด้วยเหตุนี้แอนโทนีโรบินสันจึงกลายเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลหลังจากมีบทบาทสำคัญในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดซึ่งฟูลแลมเปิดบ้านพลิกล็อกเอาชนะอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมพร้อมช่วยให้หงส์แดงทิ้งห่างปืนใหญ่ถึง ห้า แต้มในเวลานี้สำหรับแอนโทนีโรบินสันเริ่มเข้าตาลิเวอร์พูลในเกมที่ฟูลแลมแพ้แบบหวุดหวิด สามต่อสี่ เมื่อต้นเดือนธันวาคม ซึ่งสามารถจัดการโมฮาเหม็ดซาลาจนแทบแผลงฤทธิ์ไม่ออกและยังรับมือกับบูกาโยซากาได้ดีในนัดล่าสุดก่อนที่เจ้าสัวน้อย จะโค่นอาร์เซนอลได้สำเร็จโดยมีการเปิดเผยสถิติในเกมว่าโรบินสันแย่งบอลได้ สาม ครั้งและเข้าปะทะ หก ครั้ง